คนหนึ่งแน่ๆที่ตั้งใจอยากจะสัมภาษณ์และขอที่จะสัมภาษณ์คือคือท่านเองนะครับขออนุญาตเรียกคุณลุงวสิษฐ์ได้ไหมครับ
เชิญครับ
จะจะได้คุ้นเคยกันมากขึ้นนะครับ
ครับ
จากที่เมื่อวันที่หกที่ผ่านมา ที่ท่านเองท่านได้ นำต้องใช้คำว่านำนะครับ
ครับ
ประชาชน จำนวนหนึ่งที่ไปถวายราชสักการะที่ปราสาทพระเทพบิดร นะฮะแล้วก็ไปที่ศิริราชเพื่อไปถวายพระพรพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทำไมคุณลุงรู้สึก อยู่เฉยๆไม่ได้แล้วอะ
ผม มัน อยู่เฉยๆไม่ได้มานานแล้วนะครับ ความจริง ไม่จำเป็นที่จะต้องเกี่ยวข้อง กับเหตุการณ์ปัจจุบันครับ ผมเองผม อาจจะเป็นคนโบราณ คือผมถือว่าวัน จักรีวันที่หกเมษายนนะ เป็นวันสำคัญของคนไทยทั้งชาติ จำเป็นที่เราจะต้อง ต้องต้องประประกาศความเป็นคนไทยเข้ามาให้ให้ปรากฏชัดๆกันแล้วไม่ใช่เฉพาะผมคนเดียว ใครที่รักบ้านรักเมืองควรควรควรจะทำกัน นี่เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมไม่ใช่ผมคนเดียวหรอกมีเพื่อน ทั้งรุ่นเดียวกันทั้งรุ่นเล็กๆลงไปเนี่ยลูกศิษย์ลูกหา คิดกันว่า เราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ผมจึงได้ เชิญชวน ให้ไปแสดงความจงรักภักดีกัน วันนั้นก็เชิญไป
จริงๆมันควรจะอยู่จริงๆมันควรจะอยู่ในสามัญสำนึกของคนไทยหรือเปล่า
มันควรจะเป็นอย่างนั้นครับนี่ผมก็ไม่รู้จริงๆว่า เราทำอะไรกันทำไม ไอ้สิ่งที่เรียกว่าสามัญสำนึกนั้นมันถึงหายไป มันเป็นเป็นสิ่งที่คนไทยธรรมดาธรรมดาเนี่ยควรควรจะรู้ เพราะว่าคนไทยทุกคนเนี่ยเรียนหนังสือเรียนมากเรียนน้อยอีกเรื่องหนึ่ง แต่มากหรือน้อยก็ตามเนี่ยต้องเรียนประวัติศาสตร์ทั้งนั้น แล้วก็ควรจะรู้ว่าความเป็นมาของเมืองไทยเป็นอย่างไร ถ้าไม่มีพระมหากษัตริย์ ราชวงศ์ต่างๆพระองค์ต่างๆสมัยต่างๆมาเนี่ย ก็เราก็ไม่มีเราในวันนี้
ใช่
ครับ
เป็นไปได้ไหมครับว่าคนไทยยุคนี้เขาบอกว่า เห็นแก่ตัวมากขึ้นความจำสั้นแล้วก็ลืมเรื่องราวในอดีต จนจน เรื่องบางเรื่องไม่ควรลืมกับลืมแล้วก็มองข้ามแล้วไม่ก็อยู่เฉย
ครับ
ท่านว่าไงฮะ
มันก็อาจจะเป็นอย่างนั้นอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ คือว่าสาเหตุจะจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยอาการมันปรากฏละ ถึงแม้ว่าในขณะนี้มันจะยัง เราอาจจะนึกว่าอยู่เกิดกับคนจำนวนน้อยนะครับ แต่ถ้าเปิดเราไม่ทำอะไรนะ ผมคิดว่า มันก็อาจจะ ร้ายร้ายแรงมากขึ้นเหมือนเห็นแล้วว่าไม่สบายนะครับแต่ไม่รักษาไม่ได้ แล้ววิธีรักษารักษาบ้านรักษาเมืองอย่างหนึ่งก็คือว่า ต้องช่วยกันพูดต้องช่วยกันปลุกใจกันให้เข้าใจให้นึกออก ว่านี่คือสมบัติ ของเราเมืองไทย ที่มาจาก ความเสียสละของบรรพบุรุษ บรรพบุรุษที่มีพระมหากษัตริย์เป็นหัวหน้า มันเป็นหน้าที่ของ ของโรงเรียน ของมหาวิทยาลัย ของ พ่อแม่ผู้ปกครองที่จะต้อง ต้องรื้อฟื้นเรื่องพวกนี้ให้ลูกให้หลานของตัวให้ลูกศิษย์ของตัวฟัง เดี๋ยวนี้เรามี นักวิชาการสมัยใหม่เนี่ยที่ที่ ที่นึกว่าตัวเองเป็นนักนักวิชาการ ไม่ค่อยรู้เรื่องเมืองไทยแต่รู้เรื่องต่างประเทศดีครับถ้าไม่มีพระเจ้าแผ่นดิน เอารัชกาลปัจจุบันนี่กันแล้วกันไม่มีพระมหากษัตริย์พระองค์นี้นะครับ ผมว่าป่านนี้เมืองไทยเป็นอะไรไปแล้วก็ไม่รู้ ตั้งแต่ยึดอำนาจการปกครองเปลี่ยนการปกครองเป็น ปฏิวัติกันปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า มาจนถึงปัจจุบันเนี่ย รัฐบาลเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีก รัฐประหารกันไม่รู้กี่หนกี่ครั้ง รัฐบาลเปลี่ยนแบบนี้เนี่ย คนที่อยู่ตลอดเวลาเลยไม่ได้เปลี่ยนตาม คือพระเจ้าอยู่หัว ความต่อเนื่องอยู่ที่พระเจ้าอยู่หัวนะ ส่วนส่วนรัฐบาลเนี่ยบางชุดก็อย่างที่เรารู้เนี่ยจะเรียกว่าเผด็จการก็ได้ แล้วชาวบ้านเดือดร้อนลำบาก คอร์รัปชันเนี่ยมารู้จักกันตอนที่เปลี่ยนการปกครองแล้วนะสมัยก่อนที่ยังมีพระมหากษัตริย์เป็นเป็นสมบูรณาญาสิทธิราชย์อยู่ ไม่มีคอร์รัปชัน คอร์รัปชันที่ไหนพระเจ้าพระเจ้าแผ่นดินเอาเอาไปตัดหัวหมด แต่ว่าตั้งก็มีตั้งก็มีการปกครองแบบพระมหากษัตริย์อยู่ใต้รัฐธรรมนูญขึ้นมามีประชาธิปไตยแบบที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขมีคอร์รัปชันใครคอร์รัปชันข้าราชการคอร์รัปชัน
ถ้ากลับมาถึงในสมัยปัจจุบันในตลอดการรับรู้ของคุณลุงเอง ถ้าถามว่า คนไทยคนไหน ทำงานเพื่อแผ่นดินหนักที่สุด คุณลุงจะนึกถึงใคร
ผมต้องนึกถึงพระเจ้าอยู่หัวก่อนก่อนคนอื่นเลย ที่ที่นึกถึงพระเจ้าอยู่หัวนี่ก็สาเหตุหนึ่งเป็นเพราะเหตุว่าผมเผอิญได้เข้าไป รับใช้พระยุคลบาทใกล้ชิดมากนะครับ เมื่อ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ผมไปรับราชการในตำแหน่ง นายตำรวจราชสำนักประจำ ได้เข้าไปอยู่ใกล้ท่านมากเลยความจริงหน้าที่ของตำรวจราชสำนักเนี่ย ก็คือถวายความปลอดภัย แต่เพราะได้ถวายความปลอดภัยนั่นเองนะ จึงได้มีโอกาสได้ตามเสด็จใกล้ชิดมาก ไม่ใช่แต่ว่าเห็น ทรงทำอะไรเท่านั้น แต่ยังได้ยินพระราชกระแสได้ยินรับสั่ง ผมถึงได้เห็นและเข้าใจจริงๆว่า เรามี พระเจ้าอยู่หัวที่ที่ทรงสละอุทิศพระวรกายเนี่ยอย่างไม่มีเงื่อนไขเลยให้กับคนไทยให้กับเมืองไทย ไม่ทรงเห็นแก่เหนื่อยยาก
ฟังแล้วขนลุกจริงๆนะ
ครับ แล้วก็ไม่ทรงเห็นแก่เหนื่อยยากไม่ทรง ไม่ทรงหวาดหวั่นวิตกในอันตรายที่จะเกิดกับพระวรกาย เมื่อก่อนนี้ ใน ห้องทรงงานของท่านเนี่ย เป็นที่ชุมนุมของเครื่องรับส่งวิทยุ ทุกข่าย ทั้งของทหารทั้งของตำรวจทั้งของพลเรือน เพราะฉะนั้นเวลาเกิดอะไรขึ้นในบ้านในเมืองท่านจะทรงทราบ พร้อมๆกันกับเจ้าหน้าที่เสมอ แล้วก็ท่านไม่ทรงคอย ถ้าพอรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่ไหนที่ชาวบ้านลำบากเดือดร้อน ท่านจะรับสั่งทันทีให้ให้ ประสานความช่วยเหลือไปทันทีเลย ไม่ต้องคอยทางราชการถวายรายงาน
เพราะอย่างน้อยท่านติดตามข่าวสารใกล้ชิดตลอดเวลาใช่ไหม
ใช่ครับ อย่างพายุที่เคยเกิดขึ้นหนักอย่าง ที่ภาคใต้นะแหลมตะลุมพุก
แหลมตะลุมพุก
สมัยโน้นจังหวัดนครศรีธรรมราช พระเจ้าอยู่หัวทรงทราบก่อน เสร็จแล้วก็ประทานความช่วยเหลือทันทีและเป็นที่มาของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในปัจจุบันเนี่ย หลังจากที่มันเกิดแล้วเกิดอีกเนี่ยก็ทรงเห็นว่าถ้ามันมีมูลนิธิเอาไว้สำหรับที่จะเผชิญกับช่วยเหลือชาวบ้าน ในเรื่องนี้อย่างอย่างต่อเนื่องแล้วก็ทันทันทันเหตุการณ์เนี่ยต้องมีมูลนิธิประจำ
ซึ่งปัจจุบันนี้มูลนิธินี้ก็ยังปฏิบัติตามพระราช
ใช่ครับ
ประสงค์อยู่ตลอดเวลา
ใช่ครับครับ
เมื่อไหร่ก็ตามที่มีความเดือดร้อนไม่ว่าจะเป็นทุกภัยใดๆก็ตามเนี่ยถ้าเราดูข่าวหนังสือพิมพ์ว่าวันนี้เกิดภัยนี้ขึ้นวันรุ่งขึ้นจะมีข่าวว่ามูลนิธิเนี่ยได้เข้าไปช่วยเหลือแล้ว
ใช่ครับ ครับ
เพราะฉะนั้น เด็กในสมัยนี้ถ้าไม่รู้จะได้รู้ไว้ว่ามูลนิธิเนี่ยไม่ได้ไม่ได้อยู่ๆก็มาเฉยๆมาจากพระราชประสงค์ที่ต้องการจะเข้าไปช่วยเหลืออย่างทันท่วงที
ใช่ครับ อ่า
เพราะบางครั้งในระบบราชการมันก็อาจจะล่าช้า
ครับ
แต่สิ่งนี้สามารถตรงไปได้เลยทันทีแล้วในถุงพระราชทานก็จะมีของครบทุกอย่างที่จะดำรงเหมาะการดำรงชีวิต
แล้วไม่ใช่ว่าเก็บไว้ที่ส่วนกลางนะครับ วางวางไว้ในส่วนภูมิภาคด้วยตามจังหวัดต่างๆด้วย ผู้ว่าการจังหวัดเนี่ยเป็นรองประธาน มูลมูลนิธิโดยตำแหน่งครับ เพราะฉะนั้น สามารถที่จะใช้ ใช้ ข้าวของสิ่งของของมูลนิธิได้ทันทีทันควันเลยไม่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 ต้องคอยไม่ต้องคอยบอกมาที่กรุงเทพแล้วแบกจากนี้ไป
ไม่ต้องคอยงบประมาณ
ครับ ความ เอาพระทัยใส่กับประชาชน เจ้าหน้าที่นั้นผม ไม่อยากจะพูดถึงนะครับเพราะว่า เหมือนกับว่าเป็นเป็นเรื่องราชการ แต่เวลาอยู่กับประชาชนเนี่ย เราจะเห็น ว่าพระเจ้าอยู่หัวนั้นท่านทรง ลืมเรื่องอื่นหมด ท่านเวลาอยู่กับประชาชนเนี่ย จะอยู่อย่างชนิดที่ผูกพันแล้วก็ ถ้าเสด็จบ่ายๆอย่าไป หวังว่าจะกลับเร็วนะ เสด็จบ่ายๆอาจจะอยู่ถึงค่ำถึงมืด แล้วก็ทรงใช้เวลาอยู่กับประชาชนนาน แล้วอย่างเป็นกันเอง ผมไม่เชื่อว่าในประเทศอื่นเนี่ยเราจะได้เห็นพระเจ้าแผ่นดินพระมหากษัตริย์เนี่ย ประทับ นั่งลงบนพื้น ในฉลองพระองค์ชุดลำลองเสื้อผ้าธรรมดาธรรมดาแล้วก็ ชาวบ้านก็ บางบางจังหวัดบางพื้นที่ที่ไปเนี่ยมอมแมม บางคนไม่สวมกระทั่งเสื้อ นุ่งแต่ผ้าเฉยๆนะครับนุ่งกางเกงเฉยๆแล้วก็นั่งคุยกับพระเจ้าอยู่หัว เราจะไปที่ไหนก็ตามเนี่ยสิ่งที่ สนพระทัยที่สุดคือเรื่องทุกข์สุขของเขา ที่จริงต้องบอกว่าทุกข์ของเขา เพราะว่าสุขสมัยโน้นมันน้อยทุกข์มากกว่า ทุกข์ในเรื่องของการประกอบอาชีพ แล้วคนไทยเมื่อเป็นเกษตรกรเป็นส่วนใหญ่เนี่ย พระเจ้าอยู่หัวท่านจะจะสนพระทัยอยู่สองเรื่อง คือเรื่องดินกับเรื่องน้ำแล้วก็ การ สนพระทัยของพระเจ้าอยู่หัวนั้นไม่ใช่แต่เพียงผิวเผิน ไม่ใช่ถามถามกันแล้วกลับมาไม่ใช่ แต่ว่าทรงศึกษาจริงๆแล้วก็เมื่อเขากราบบังคมทูล ถวายปัญหาของเขาแล้วเนี่ย ท่านจะทรงเก็บปัญหาเหล่านี้เอากลับมาถึงมาขบว่าจะทำอะไรให้เขาช่วยให้เขาดีกว่าที่เขาเป็นอยู่ในขณะนั้นอย่างไร เพราะฉะนั้นจึงทรงศึกษาด้วยพระองค์เองเรื่องเกี่ยวกับดิน เรื่องเกี่ยวกับน้ำ จนกระทั่งในปัจจุบันเนี่ยแม้ต่างประเทศก็ยอมรับว่าเป็นพระมหากษัตริย์ที่มีความรู้เรื่อง ดินและน้ำในในบ้านเมืองของท่านเนี่ยดีที่สุดถ้าใครศึกษาสักหน่อยหนึ่ง จะพบว่า พระมหากษัตริย์ของเมืองไทยของเราเนี่ยตั้งแต่โบราณมาเนี่ย ทรงถือเอาทศพิธราชธรรม เป็นหลักในการบริหารประเทศเพราะสิบข้อนี่แหละครับ ที่ทำให้พระเจ้าอยู่หัวท่านทรงสนพระทัยในชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน แล้วก็ ในสิบข้อนี้เนี่ย เผอิญ มีข้อหนึ่ง ที่เป็นข้อที่ต้องทรงปฏิบัติเอง คือต้องทรงศึกษาต้องปฏิบัติธรรมะด้วย พระเจ้าอยู่หัวของเรา ผมอยากจะบอกว่าเป็นพระเจ้าแผ่นดินองค์เดียวในโลกนะ ที่ ศึกษาและปฏิบัติธรรมะ ไม่ได้ยิ่งหย่อนกว่าพระ เรียกท่านว่าพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไกลความจริงเลย
ไม่ผิด
ท่านเป็นพระองค์หนึ่ง ทรงสมาธิโดยสม่ำเสมอจนเป็นพระนิสัย แล้วทรงประยุกต์สมาธิเข้ากับทุกอย่างที่ทรงที่ที่ทรงทำเพราะฉะนั้นท่านจึงทรงอุทิศพระองค์นะให้ทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างอย่างอย่างต่อเนื่องจดจ่อจริงๆ ทำงานแบบทำงานไม่หยุดทำงานแบบไม่เลิก ก็เพราะเหตุว่าทรงใช้สมาธิในการทำ ถ้าหากเราตระหนักว่าสิ่งที่ท่านทำถูกต้อง แล้วเราตระหนักว่า เรามีพระเจ้าอยู่หัวที่เป็นคนดีนะ เราจะไม่ตามอย่างท่านได้ยังไงครับ เราจะไปตามอย่างคนชั่วได้ไหม ทุกวันเวลา สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิก่อนจะนอนเนี่ย ก็นึกว่าอย่างนี้ ถวายพระราชกุศล แล้วก็บอกตัวเองว่า ถ้ามีอะไร ที่ที่ถวายได้แม้ชีวิตก็จะถวาย แล้วก็ การกราบบังคมทูลอย่างนี้เนี่ยฟังดูเหมือนก็เหมือนยี่เกแต่มันไม่ใช่หรอก เมื่อรู้ว่าพระเจ้าอยู่หัวทรงสละแม้พระวรกายพระชนมาชีพเนี่ยเพื่อบ้านเพื่อเมืองเนี่ยก็แค่เราตามเสด็จเท่านั้นเองแปลว่าเราทำอะไรให้บ้านเมืองนั่นเอง ก็อย่างที่อย่างที่บอกนะครับที่เราคุยคุยกันมาทั้งหมดจนถึงขนาดนี้เนี่ย ไม่รักท่านได้ยังไง